สวัสดีครับพี่น้องไก่บ้านสร้างอาชีพทุกท่านครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดต ไก่บ้าน ให้พี่น้องดูนะครับว่า ไก่ที่เราเลี้ยงไว้ มี หน้าตาเป็นยังไงแล้วเรายังให้กินอาหารเหมือนเดิมไหม นี่ครับพี่น้องอันนี้ไม่ได้ทำโชว์นะ ทำเอาจริงนะครับเนี่ยอาจารย์ทำแบบนี้ทุกวันเลยครับ ก็จะใช้หยวกกล้วยป่านี่ครับหยวกกล้วยป่า2ท่อน ท่อนหนึ่งก็ยาวประมาณสัก แขนหนึ่งเนี่ยครับพี่น้องไม่ได้ยาวเยอะนะครับ ใช้หยวกกล้วย เนี่ย เช้ามาชานก็จะหั่นแบบนี้ครับ ใช้2ท่อน เลี้ยงไก่ทั้งหมด ไก่เล็กด้วยไก่ใหญ่ด้วยก็น่าจะ300ตัวครับ300ตัวไม่ได้นับละเอียดนะ ประมาณโดยประมาณ300ตัว ถ้ารวมทั้งไก่อนุบาลด้วยก็400นั่นแหละครับ400ตัวเนี่ยทำอย่างนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวจะให้พี่น้องดูเรื่องการผสมอาหารนะครับเรื่องการผสมอาหาร นี่โดยละเอียดเลยพี่น้องจะได้เห็นเผื่อพี่น้องอยากจะเอาไปทำบ้าง จะได้ประหยัดนะครับประหยัดไก่300-400ตัวเนี่ย มันกินเยอะนะถ้าพี่น้อง หรือเลี้ยงข้าวเปลือกหรือว่าซื้อ อาหารให้กินนี่สู้ไม่ไหวนะครับมันกินแล้วเราไม่มีกำไร ถ้าเราทำอย่างนี้ต้นทุนประหยัดครับพี่น้องต้นทุนจะประหยัดเยอะเนี่ยฮะนี่ก็ ไก่รุ่นต่างๆของเราก็จะมี คละรุ่นไปหมดนะครับอย่างที่พี่น้องรู้นะของผมมีทั้งรุ่นอนุบาลเล็กๆออกจากไข่มาอยู่ในกรงนู้นตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณ 50-60 ตัว แล้วก็ประเภทเดือนกว่า ประเภท เดือนหนึ่งก็มีในนี้นะครับเดือนหนึ่งก็มาไว้ในนี้ ตอนนี้ก็ อยู่ประมาณ 70-80 ตัวนะครับรุ่นเดือนหนึ่งนี่ก็ 70-80 ตัวเนี่ยรุ่นอย่างนี้ครับอันนี้รุ่นเดือนกว่าแล้วแข็งแรงแล้ว ก็ เอาออกจากสุ่มแล้วนะครับรุ่นแบบนี้แต่ก็ยังมีรุ่นอนุบาลในสุ่มนั้นนะสุ่มละ40ตัว สุ่มละ40ตัวคือเรายังใช้ไฟแล้วก็ให้กินอาหารลูกไก่อยู่นะครับ ให้กินอาหารลูกไก่ นี่ครับพี่น้องพออาจารย์สับ หั่นได้ที่แล้วก็จะมา ใช้มีดนะครับกระแทกกระแทกให้มันแตก เพราะว่าถ้ามันเป็นแว่นๆมันไม่ใช่วัวใช่ควายเนาะมันจะเคี้ยวได้ไก่มันตัวเล็ก ก็ อาจารย์ก็จะใช้มีดกระแทกกระแทกให้ขาดให้หักนะครับพี่น้อง ให้หักเป็นท่อนเล็กๆเล็กๆครับ หักเป็นท่อนเล็กๆแบบนี้ เดี๋ยวก็จะคลุกครับคลุกเดี๋ยวให้พี่น้องดู พี่น้องก็ติดตามดูนะครับ นี่ ไก่เราก็จะมีทั้งแม่พันธุ์ ทั้งไก่สาวไก่กระทงไก่รุ่นไก่เล็ก ไก่เล็กไก่จิ๋ว <laughs> มีรวมไปหมดนะครับ คร่าวๆตอนนี้น่าจะ400กว่าตัวครับน่าจะ400กว่าทั้งแม่พันธุ์ด้วยแม่พันธุ์ที่กำลังฟักไข่อยู่ตอนนี้ก็ประมาณ20แม่ครับที่ไข่อยู่นะ ที่ฟักไข่ก็ประมาณ10แม่นะครับ10แม่ที่ฟักไข่20กว่าแล้วครับเพราะว่าสองฝั่ง ฝั่งนี้ก็ มีไก่ไข่ด้วยนะครับฝั่งนี้ก็ไข่ฝั่งนี้จะไข่ฟักเยอะเยอะครับ นี่ก็ แล้วผมก็จะใช้เครื่องฟัก2เครื่อง ฟัก100ฟองนะครับฟักไข่ได้100ฟอง เราก็จะหมุนเวียนอย่างนี้ครับจะได้ลูกไก่เกิดใหม่เยอะนะครับ ลูกไก่เกิดใหม่เยอะเราก็ต้องทำอาหารช่วย ซื้ออาหารมันไม่ได้กินอย่างเดียวก็ไม่ไหวนะครับเปลืองมาก เขาจะทั้งกินทั้งเขี่ยทิ้ง เราใส่ภาชนะให้เขากินนะครับใส่ภาชนะให้เขากินเขาก็กินด้วยเขี่ยทิ้งด้วยก็จะเปลืองไป เราเอามาผสมข้าวสุกให้กินอย่างนี้ จะดีกว่านะครับวันหนึ่งเราก็จะใช้อาหารแค่ ประมาณกิโลหนึ่งครับประมาณกิโลหนึ่ง เรามีไก่หลายรุ่นนะพี่น้องนะ เราจะได้เป็นหมุนเวียนอุตสาหกรรมในครัวเรือนครับ อุตสาหกรรมในครัวเรือนคือเราจะมีไก่จำหน่ายเป็นไก่เนื้อนะครับมีไก่จำหน่ายเป็นไก่เนื้อ ทุกๆวันนะครับทุกๆวันถ้ามีคนสนใจจะมา เรามาขอซื้อไปเลี้ยงเราก็มีจำหน่ายให้ทุกราคาขอซื้อไป ทำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็มีขอซื้อไปทำ ไก่ทำกับข้าวก็มีเนี่ยอย่างเงี้ยทำกับข้าวได้นะครับโล8กิโล8ถึง2โลนะครับรุ่นอย่างนี้นะบางตัวก็2โลบางตัวก็โล8แต่ เราจะขาย ช่วงน้ำหนัก2กิโลขึ้นไปครับถ้าเป็นไก่ตัวผู้นะถ้าไก่ตัวเมียก็จะโล2โล4โลครึ่งอะไรแบบนั้น ก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการขายแบบยกนะครับขายแบบยกชุดไปเลย เหมาไปเลยมาถึงก็จับหมดเลย ไซส์เดียวมีกี่20 30ตัว100ตัวก็จับไปหมดเลยอันนี้ครับมาดู เจ้าชาญผสมนี่เจ้าชาญสับแหลกแล้วนะครับ ข้าวนี้ก็ ชาญจะหุงวันหนึ่งประมาณกิโลหนึ่งนะครับใช้ข้าวสารกิโลหนึ่ง กิโลละข้าวสารนี่กิโลละ14 บาทนะครับกิโลละ14 บาท เนี่ยจานก็จะหุงแบบนี้นะครับหุงแบบสะเด็ดน้ำเลย หุงเหมือนหม้อหุงข้าวไฟฟ้า นี่แล้วก็มาคลุกผสม แล้วก็จะมีอาหารปนหน่อยนะครับต้องปนหน่อยนี่อาหารนี่กิโลหนึ่งครับ ประมาณนะโดยประมาณนั้นไม่ได้ชั่งไม่ได้อะไรครับกะเอาประมาณกิโลหนึ่ง อาหารนี้ก็กระสอบละ500 530นะครับแล้วก็ กระสอบหนึ่ง530 30 กิโลเนาะ มันก็จะตกโลละเท่าไหร่อ่ะ กิโลละ10 กว่าบาทเหมือนกัน นะ10 กว่าบาท10 กว่าบาทข้าว14 94 บาท อาหารก็ประมาณ10 15 บาทเนาะเอา15เอา14 บาท28ประมาณ30 บาทนะครับให้30 บาทเลยต้นทุนต่อมื้อนะครับ เพราะหยวกเราไม่ให้ เอาชานไปเอาไอ้นั่นมาอีกหน่อยชาน เอา ลืม <laughs> ปิดไว้ก่อนไหม ปิดไว้ก่อนเอาถาดปิดไว้ก่อน เห็นนะครับมันต้องมีส่วนผสมอีกนะพี่น้องส่วนผสมอีกอย่างแหนแดงครับแหนแดง ลืมไป ใช้แหนแดงด้วยนะครับต้นทุนเอาตีว่า30 บาทนะครับตีว่า30 บาทค่าแก๊สด้วย ค่าแก๊สหุงต้มด้วยนะครับ ก็จะอยู่ประมาณ30 บาท แล้วเราเลี้ยงไก่ตั้ง400 ตัวนะครับ400นี่ไม่ใช่ใหญ่หมดนะถ้าใหญ่หมดไม่พอนะพี่น้องถ้าไก่ใหญ่หมดไม่พอกินนะครับ มันก็จะเป็น400เล็กอย่างเงี้ยครับเล็กบ้าง เล็กลองลงมาแล้วก็อย่างจิ๋วจิ๋วบ้างจิ๋วจิ๋วก็70-80 ตัวนะครับอย่างเล็กๆแบบนี้ก็80 ตัวเหมือนกันนะครับหรือ100ก็ไม่แน่นะ แต่ถ้า8ไม่ต่ำจาก80แน่นอน เพราะว่า คอกหนึ่งเราแบ่งมาบางทีก็45บางทีก็40อะไรเงี้ยครับ แล้วตอนนี้ปล่อยออกวิ่งอิสระแล้วด้วยนะพี่น้องดูนะเมื่อมีอิสระ นะถ้าไก่ใหญ่ๆทั้งหมดก็ไม่พอครับ เดี๋ยวเราก็สลับไล่รุ่นไปเรื่อยครับไก่ใหญ่พอได้ไซส์ที่พอจะขายได้เราก็จำหน่ายออกครับเราเรียกพ่อค้ามารับซื้อไป ถ้า แล้วก็เราก็ดูแลไก่เล็กมันก็จะไม่เปลืองอาหาร เนี่ยรุ่นนี้ก็เดี๋ยวอีกสักประมาณ สิ้นเดือนเนี่ยครับสิ้นเดือน อีก20 กว่าวันก็จะ เรียกพ่อค้ามาจับละจับลูกควบรุ่นนี้ไปด้วยเลย เอาเลย นี่แหนแดงครับแหนแดง เราก็ใส่แหนแดงประมาณโลกว่าๆครับแหนแดงประมาณโลกว่าๆไก่ชอบกินมากนะแหนแดงเนี่ยพี่น้องดูเลย ผมปลูกเอาไว้ในอ่างนะครับในอ่างในอะไรต่างๆในภาชนะ มันก็ไปลักกินหมดนะครับไปลักกิน ไปลักกิน นี่ครับพี่น้อง เอาแล้ว นี่ก็คลุกกันไปอย่างเงี้ยครับคลุกเคล้าเข้ากัน ไปเอาไปใส่เลย ได้แล้ว นี่เป็นการประหยัดอาหารนะครับเป็นการลดต้นทุนหยวกเราก็ไม่ต้องซื้อแหนแดงเราก็ไม่ต้องซื้อปลูกเอาเองเราซื้อแต่ข้าวหุงเนาะ ข้าวหุงกับ กับอาหารข้นนะครับอาหารข้นเราก็ใช้แค่กิโลเดียวเราไม่จำเป็นต้องใช้เยอะนะครับใช้เพื่อให้เขาได้มีให้ครบได้แร่ธาตุครบหน่อย ให้พี่น้องดูนะครับไก่แต่ละรุ่นก็โต ใหญ่กันมาพอสมควรเลยครับ นี่ เดี๋ยวจะมาอีกครับตอนนี้ยังมาไม่ครบ ที่กินอยู่ตรงนั้นก็จะเป็น ไก่ที่อยู่ส่วนหน้า ส่วนไก่ที่อยู่ส่วนหลังในคอกนี่ยังไม่ลงมานะครับเดี๋ยว ก็จะลงมาตอนเอามาให้ข้างในคอก นะส่วนไก่อนุบาลนะครับไก่อนุบาลผมจะมีอาหารพิเศษให้กินคือ หนอนแมลงวันลายนะครับให้กินหนอนแมลงวันลายควบคู่ไปด้วยเป็นการประหยัดอาหารข้นนะครับเขากินหนอนแมลงวันเยอะๆนี่เขาจะโปรตีน40 กว่าเปอร์เซ็นต์พี่น้องครับเขาไม่อยากกินอาหารอะไรแล้ว ถ้าเขากินหนอนแมลงวันลายเนี่ยพออิ่มเต็มกระเพาะเนี่ยนะ เขาจะ โอ้ สดชื่นแข็งแรงเร็วนะครับโตเร็วมากนะครับเพราะการลูกไก่ที่กินหนอนแมลงวันลายนี่จะแข็งแรงโตเร็ว เนี่ยพี่น้องดูเนี่ยรุ่นที่วิ่งวิ่งอยู่เนี่ยยังไม่ออกไปข้างนอกครับเดี๋ยวจะรออยู่ข้างใน นี่รุ่นนี้ไม่ไปนะรุ่นนี้กลัว รุ่นใหญ่เขาจะทำร้ายเอา เขาก็จะรออยู่ข้างในนี้ครับเดี๋ยว พี่น้องค่อยดู นะครับแผนให้ดูนะ เขาก็จะมีความสุขกับการกินหยวกกล้วยครับ เขาจะเน้นกินหยวกก่อน จะเน้นกินหยวกกล้วย จะชอบกินผักกินหญ้าเนาะไก่บ้านนี่ถ้าตอนเย็นตอนกลางคืนเจ๊ปิ๋วเอา ถั่วงอกที่เหลือจากร้านขายของมา จากร้านขายก๋วยเตี๋ยวของพี่สาวมาให้เนี่ยโอ้จะแย่งกันกินแบบ สนุกเลยเนี่ยวิ่งตามตัวเล็กๆก็ไปแล้วครับเพราะตัวใหญ่จะกินอยู่ข้างนอกแล้ว มาดูกันมาตรงนี้ครับ นี่ พี่น้องดูครับ จานเสียบไฟให้เห็นหน่อยดิ เขาไม่เห็นไก่ เสียบไฟเห็นไก่เลยแล้ว นี่เสียบไฟแล้วพี่น้องเห็นไหมครับข้างในนี้จะเป็นรุ่นเล็กทั้งหมดเลยครับเป็นร้อยครับว่ารุ่นเล็กก็เป็นร้อยกว่า ที่อยู่ในสุ่มนั้น40นะครับอยู่ในสุ่ม40เนี่ยครับพี่น้องเป็นการประหยัดอาหารที่ดีมากๆเลยนะ ใครที่คิดจะทำไก่บ้านใครที่คิดจะเลี้ยงไก่บ้านเพื่อเป็นเศรษฐกิจในครัวเรือน เอาตัวอย่างนี้ไปได้เลยนะครับพี่น้องไม่ ไม่สงวนสิทธิ์ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับไม่สงวนลิขสิทธิ์ถือว่าเรา เกษตรกรเหมือนกันครับมีอะไรก็บอกกันหนทางไหนที่มันจะรอดหนทางไหนที่มันจะทำแล้วร่ำรวยเราก็ช่วยบอกกันครับ มันไม่ถึงขนาดว่าร่ำรวยหรอกครับแต่มันก็ไม่อดอยากนะครับมีไก่บ้านในบ้านเนี่ยมันสุดยอดแล้ว เวลาเราไปกินอาหารตามร้านอาหารนะครับถ้าสั่งเมนูไก่บ้านนี่ถือว่า เป็นเมนูที่แพงมากนะเป็นเมนูที่คนรวยเขากินกัน แต่หารู้ไหมว่า เมนูพวกนี้ก็ออกไปจากบ้านคนยากคนจนอย่างพวกเราเนี่ยครับนะเราเลี้ยงขายบางคนเลี้ยงไม่ได้กินเลยแต่ของผมนี่เลี้ยงแล้วกินด้วยนะครับเน้นกินเป็นหลักเน้นกินเป็นหลักขายนี่ส่วนน้อย อาจจะว่าขายส่วนน้อยก็ไม่ใช่เนาะเพราะขายทิ้งเป็นร้อยตัว ขายทิ้งเป็นร้อยเป็น ขายทิ้งเยอะนะ ที่ชาญกำลังเอาใส่นั่นเอาไปให้ไก่อนุบาลในสุ่มนะครับ ในสุ่มนั้นมี40ตัวนะพี่น้อง40ตัว อนุบาลไว้ในสุ่มสัก20 วันนะครับ มันลงจากกรงมาเดือนกว่าๆก็ อนุบาลต่อ20 วันพอให้รู้ถิ่นรู้ที่ก็ จะปล่อยให้เขาออกมาวิ่งเล่นอิสระ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนก็จะปล่อยช้าหน่อยนะครับจะปล่อยช้านิดนึง โอเคครับพี่น้องเรียบร้อยนี่คือวิธีการเลี้ยงให้อาหารไก่บ้านของซันดาฟาร์มนะครับสวัสดีครับ